ครับวันนี้จะมานำเสนอ นาฬิกาวินเทจ กรอบไม้นะครับ สวยคลาสสิก เดินดีเดินเที่ยงตรงมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่ง SEIKO คิว แซด สี่ ห้า สอง บี Made in Japan นะครับ ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างสภาพสวยและก็เดิมๆนะครับ ตัวกรอบไม้นะครับ ตัวเรือนเป็นกรอบไม้นะครับ เป็นไม้ทั้งก้อนนะครับเขาเจาะแล้วก็ใส่ใส่นาฬิกาลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละเครื่องแต่ละอันนี่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกัน แน่นอนนะครับ แต่ละอันนะครับ เพราะว่ากรอบไม้จะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับเนี่ยครับด้านผมไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องนี่นะครับเป็น ควอตนะครับ Made in Japan แท้ๆนะครับ ตัวเครื่องนะครับเป็น Japan แท้ๆนะครับเนี่ยครับนะครับ ไม่ใช่ของจีนหรือของ ที่ขายตามบ้านเรานะครับ มีความคงทนทานมากๆนะครับ เพราะตัวนี้นี่ผลิตตั้งแต่ ยุคประมาณนะครับ ปี แปดสิบ นะครับประมาณปี แปดสิบ นะครับ ถึง เก้าสิบ นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ อายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีอยู่แล้วนะครับนาฬิกาตัวนี้ ครับนี่ครับ เป็น SEIKO นะครับ ตัวเรือนสวยงามมากนะครับ ตัวเรือนนะครับตัวนี้นะครับขนาด ห้าจุดสาม นิ้วนะครับ ประมาณนะครับ ห้าจุดสาม นิ้วนะครับ แล้วก็ ความกว้างของตัวเรือนที่เป็นไม้นะครับ ขนาดกว้าง ยี่สิบหกเซนติเมตรสูง ยี่สิบเซนติเมตรลึก หกเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับข้างล่างนะครับก็จะเป็นไม้นะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากครับ สวยงามครับตัวนี้ ครับใครอยากได้นาฬิกาดีๆนะครับ ไปตั้งโต๊ะนะครับ ไปตั้งในห้องเครื่องเสียงต่างๆนะครับ หรือตั้งโชว์นะครับ ไปดูเวลานะครับ เที่ยงตรงแน่นอนนะครับ ใช้ถ่าน นะครับ ใช้ถ่านก้อน นะครับ สอง เอ นะครับหนึ่งก้อนนะครับ ก็อยู่ได้นานแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องเจแปนแท้ๆแล้วก็ลังถ่านไม่มีสนิมแม้แต่นิดเดียวนะครับ เครื่องสวยไม่เคยซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับนาฬิกาดีๆ นานๆจะมาสักครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นกรอบไม้วินเทจแท้ๆเลยนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ